สวัสดีจ้าคุณผู้ชม
น้องอุ้มจ้า
น้องอิมจ้า
ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่องอุ๋มอิ๋มนะจ๊ะจ้า
คุณผู้ชมจ้ามื้อนี้น้องอุ๋มอิ๋มก็ใส่ชุดสวยมากเด้อจ้า
แม่จ้าเพราะว่ามื้อนี้เฮาสิไปถ่ายรูปนอกบ้านเด้อจ้ามองวิวสวยๆไหมจ้าคุณผู้ชม
ก็คือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่น้องอุ๋มอิ๋มจะไปถ่ายรูปนี่ก็บ่ได้อยู่ไกลเลยเด้อจ้าคุณ
เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ใกล้บ้านเด้อจ้า
แม่แล้วจ้าเพราะว่าเออน้องอุ๋มอิ๋มช่วงนี้ก็บ่ค่อยออกไปไดโดนแล้วละจ้าก็เลยเบื่อแม่จ้าอยากไปถ่ายรูปวิวงามๆสวยๆแม่จ้า
แม่จ้าก็เลยสิถ่ายคลิปให้พี่ๆเบิ่งน้ำจ้า
แม่แล้วจ้าแล้วเออน้องๆข้างหลังก็ไปนำบ่ได้เด้อจ้าเพราะว่าน้องไปเกียกขี้ตมมานะคะ
แม่จ้า
โดดเถียงไปเลย
น้องไม่ต้องงอแงนะรอพี่อยู่เถียงนานี่แหละจ้า กระสันอุ้ยนี่จ้าคุณผู้ชมน้องหมาด้วยจ้าอู้น้องไปด้วยไม่ได้นะคะกระสันเขาไปกันเลยจ้า
คุณผู้ชมจ๋าและตอนนี้เราก็อยู่ที่โมนันซาแล้วเด้อจ้า
แม่นจ้าเป็นที่ท่องเที่ยวใกล้บ้านน้องอุ๋มอิ๋มนะจ้า
แม่แล้วจ้าทั้งต้นไม้อันนี้ก็เสียงนกหลายอีหลีจ้าแล้วก็โซนทางพุ่นก็สิเป็นโซนของกระต่ายและก็แพะจ้า
แม่นจ้า แม่นจ้าทางนี้ก็สิเป็นหมองทานอาหารด้วยจ้า
แม่แล้วจ้าวิวดีอีหลีจ้า
แม่นจ้าว้าว
คุณผู้ชมจ๋าและตอนนี้น้องอุ๋มอิ๋มจะขึ้นไปถ่ายรูปทั้งนั้นเด้อจ้า
แม่นจ้าเป็นบ้านต้นไม้ด้วยจ้ากระสั่นไปเลยจ้า